สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับสองสแลบนาศูนย์หนึ่งพี่น้อง หลังจากมื้อเช้าเราไปผูกแขนปู่ย่าตายายพี่น้อง ลุงป้าอาอาเฮาแหล้วเนาะพี่น้องกะลงมาเนาะลงมาเที่ยงแล้วแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นมาแต่หาควายพี่น้องเมื่อคืนนี้นะควายบ่มาเนาะเพิ่นไปหาควายมื้อเช้าเพิ่นก็เลยหาหน่อไม้มานำเนาะเอิ้นสแลมาดังไผสิปอกหน่อไม้แกงเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> แกงหน่อไม้กินข้าวเที่ยงเนาะหน่อไม้เราก็ มีพอได้แกงเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าหน้าแล้งเนาะมันก็บ่ค่อยออกยอดหลาย
อืม
นี่เนาะพี่น้องหน่อไม้แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นหามาหน่อไม้หน้าแล้งมันก็อยากอึดๆนี่เนาะพี่น้อง
ได้อยู่ดอกถ้วยหนึ่ง
อันนี้ หน่อไม้ไผ่บ้าน
เหมือดกับเฮ็ดแหน่
อันนี้หน่อไม้ไผ่บ้าน อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องปนกันก็เลยดังไฟไว้แล้วเนาะปอกใส่ไปนำควายแม่ใหญ่ป๊อก
เออ กองลงหลุมก็ได้นะอุ้ยเครื่องปาดอ่อนบ่
มันมันแก่อยู่ กินแก่ได้ไหม
ได้อยู่ดอกถ้วยหนึ่งหาแนวเหมือดเฮ็ดเข็มนะ
ใส่เห็ดเข็มมาใส่
อันเด้มียายเหลืองเอาให้เทิงผ้ากระแยงพร้อม
เพื่อนมีไง เพื่อนมีไงเลี้ยงกับแกงคือกันนะฮะ
แกงเพิ่นซื้อมาแต่ตลาดนะ
หน้าแล้งเนาะพี่น้องหน่อไม้มันก็ยังบ่ค่อยมีแหละ
ไปหาคุ้ยก็แม่นหาแต่นี่สิได้อยู่
ฝนตกพี่น้อง
คุ้ยบ่เห็นน่ะเออเจียนออกนั่นน่ะ
ใส่นี่แต่ก็ละมาแล้วก็ละหอยแม่ซะ
นั่นแหละซับออกเราไปถือกันนั่นซ้ำโอ้ยว่ะอึดเท่าใดเพิ่นแห้งซับออกกันมา
แก ตัวใดแห้งซับ
โอ้ฝนที่ตกตอนบ่ายเด้
ฝนสิตกบ่จ้าพี่น้องเอ้ยลมเมื่อคืนนี้นะฝนตกเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยตกคือฝั่งลาวหรือบ่เนาะตกอยู่บ่แรงปานใดพอดีซึมๆโอ้ยตกอีกเป็นลุยดอกกระเจียวอีกแล้วอีกมื้อสองมื้อ
เฮ็ดแล้วบัดนี้สิออก
ไปลุยดอกกระเจียวถ้าถ้าลุยเห็ดปวกอยู่พี่น้องเอ้ย
เด้กับบ้านนี่แหละ
ใช่
เด้นี่ในเทิงนี่อ้าเออเด้แต่ซำนี้ยามมันอึด
ยามมันอึดพี่น้องยามมันอึด
ยามฝนยามมันมีมันฝนอยู่มันก็บ่อยาก
มันหลายเกินนะกินคุมื้อมันยามมันมีก็มีหลายเกินเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง
ดูบ่ถ้วยหนึง
สแลปอกออกมาได้ส่ำนี้แม่ป็อกเพิ่นสิจัก
ได้อยู่ดอกถ้วยหนึงอันนี้เฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวมาเหมือใส่กันเลย
เห็ดเข็มพร้อม มีเหลืองเอาให้
โอ้ยอันนี้
นะ มีสองคมได้มีปอกเห็น สแลข้างหม้อไว้แล้วเนาะ จักแล้วถอกลงเลย
มันอึดยามนี่พี่น้อง เบิ่งแน่ น้อยๆก็เอา
เอาเบิด ยามแห้งแล้งเนาะพี่น้องยามฝนพู้นแหล้วเหลือกินพู้นยามฝน
เห็นผลก็ยังบ่เอานะ
ตกอีกไปหาดอกกระเจียวส่วนสนอยไปหาดอกกระเจียว จะมาสิเหาะหรือบ่เนาะตกเมื่อคืนนี้ค่อยๆ
จักแหละ
พี่น้องพี่น้อง จ้ะ
นี่แหละบ้านเฮา กินหน่อไม้หัวมันไป กินเฮ็ดกินฮ้อนกินดุดคุดจุจีกิน จีรอจีนายงามนี่จะหน่อย
พี่น้องพี่น้อง อันซอยไปซอยมาก็ได้พอกินอยู่ได้ถือว่าใหญ่หนึ่ง
มันแหน่นแท้ หน่อไม้เหาะถึงก็มันก็แหน่แหน่
จักอ่อนๆเนาะพี่น้อง บางคนก็มักเป็นอันใหญ่ๆแต่ว่าสะแหลมักอันข้าแม่นอันหน่อไม้ไล่น่ะมักเป็นอันแหนงมาเลย ต้มเป็นแหนงแหนงนิดหน่อยนะต้มเบิดเลยบ่ต้องจักแซ่บ ต้มแกง
ว่าได้หลายเติบเด้อ โอ้ เอามาเด้อแม่ใหญ่ปองหาหน่อไม้ ถึงหาข่วยก็ ว่าสิขุดเอาจุจีแล้วบ่ได้ขุดซะ มันเมื่อยมันลอยข้าวเช้าก็เพาะบ่ได้กินเฮ้ยไปเลย
อืม ย้านบ่ทันควายควายบ่มาคืน ควายเสียดูดู ควายแม่ใหญ่ปอก นี่ เนาะพี่น้องเฮาจักกะได้พอแกงสแลข้างหม้อแล้ว
โอ้ยหนามยังมาหลายแท้
ถอกเลย ย่านแหละมันกะโพดอยู่ดอกแม่ นี่ พี่น้อง ข้างหม้อหน่อไม้ถามายองอยู่นะ บ่ได้ซื้อได้อยู่นะเหมือนแต่เทื่อซื้อตกปันมา
ยองเอาเอง
ยองเอาเอง
มันจะเจียว แซ่บอีก กินฝีมือตัวเอง
นวลเลิกแบบว่า สามหม้อพวกอันนี้เนาะหม้อหน่อไม้ซื้อ ถ้าเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นี่บ่เฮิงดอกมันบ่คือหน่อไม้อันลายเนาะแม่ บ่ขมปานใด หน่อไม้เลี้ยงน้องให้ต้มจืดไว้
มื้อหน้าน่ะไปหาก็โบจัมโบแหละเออเห็นว่า
หามา
หาหน่อไม้อยู่หั่น
อยู่ไสอยู่โคก
มันจะยอดใหญ่
พี่น้องมันเขียวๆ ยายนางเก็บนะบอนทางแกะหน่อย
บ่แล้ว บ่ได้ เพื่อได้แก้ว ขออ่ะ
นี่เนาะพี่น้องยายนางสะแหลยางไว้เรียบร้อยแล้วแม่ยายป๊อกเพิ่นสิตำข้าวเบื่อเด้อบัดนี้นะ
อืม
ยายป๊อกสิตำข้าวเบื่อเด้อบัดนี้
ใส่กับบักพริกนะ
ใส่พริกหล่อ
กินบ่เผ็ดจ้ะ
เอาซ้ำตัวเองกินได้ได้ในหม้อก็คือใส่ให้เขาเจ้ากัดอยู่
อืม
พอแล้วส่ำนี้
สี่หน่วยพอ
ข้าวเบื่อลง
มาไว้แต่เช้าพุ่นเฮ้อ
ไก่ มีป๊อกมาไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิแกงหวาย อ่าเอามาฝากแต่ทางเมืองพีน
วิละเพิ่งเพียน
ทางวินละทางเมืองพีนเนาะหวายบ่ทันละแก่ดอกพี่น้อง
เฮ้อ
ไก่มันเฮ็ดแล้วทางนั้น
ยามัน
นี่ อ่า เรียบร้อยพี่น้องข้าวเบื่อเฮา มุนอุ้ยปุ้ย
อืมตำมุนๆโลดแน่ อ้อ
พอ ตำข้าวเบื่อแล้วก็มามาไว้มียายป๊อกว่า
เอายานางไว้ก่อน
น้ำยานะ บ่ให้มันติดก้นมันโคกเลยพี่น้องคนๆเฮาตำแหลกๆเนาะ
ใส่กับเบื่อไว้ก่อน
ให้ข้าวเบื่อมันแตกออกจากกัน นี่ หม้อหน่อไม้เฮาก็จืดแล้วเนาะพี่น้องยังทันละไปทอด มาข้าวเบื่อไว้ก่อนแม่ใหญ่ป๊อกว่า อืมเฮ็ด เฮาถ้าอยากกินข้าวเด้อล่ะกินวันสวยลงมา กับซุมมัน ชะนีใน
แกงไว้เลย กินก็กินก่อนเลยแหล้วเขา
แกงไว้แกงไว้ กินก่อนโลดแล้วจ้ะถ้าได้กินข้าวเช้า
ข้าวเช้าบ่ได้กิน ข้าวเช้า
นี่พี่น้องหม้อหน่อไม้เฮาก็พูดบัวๆจืดแล้วหน่อไม้ขาวอีหลีเด้อพี่น้อง ย้อนน่ะขาวๆ จืดแล้ว
ว่าโค้งๆมันจะนี่
มันจืดแล้วก็มาถอกน้ำออกเนาะมาแล้วเฮาก็ใส่น้ำยะนางได้บัดนี้แกง นี่
อืม เด้หลายเติบ
หลายอยู่เด้อ
บ้า แต่สิว่าบ่หลาย
บ้าเพิ่นว่าแม่ใหญ่ป๊อก เขาคืนหม้อได้บัดนี้
แล้วสิแก
เอาน้ำยะนางใส่เนาะ
ปลาแดกตำมีอยู่บ่
ปลาแดกตำเราซื้อมาอยู่บ้านนี่
ปลาแดกอันนั้นนำแน่น้อยหนึง
พี่น้อง เอฟ ซี ว่า ซุมสะแหลกินอันบักพริก เปลืองกว่าหมู่กับพวกปลาแดกตำแล้วก็ชูรส <laughs> น้ำยานางเด้อเขียวๆออกลงไป
อืม นี่
ถอกตืมอีกจักหน่อย
ใส่ถุงยางไว้ป่ะ
ใส่น้ำยางไว้แกงไว้เจ้านี่ เหลือน้ำยานาง เห็ดเข็มหั้นก็มีเนาะ ยานางยานางเพิ่นว่าผักขะแยงสด
เอ๊ะปลวกก่อนบ่วะมันจะบ่คิ้ว
ลวกเพียง
เฮ็ดใส่ลูก
บ่บ่คิว
ใส่ลงบ่
บัดสิเอาขึ้นก็ได้บ่เอาใส่ลงเลยก็ได้
ใส่ลูก
อ่า เฮ็ดเลยอ่า เห็ดเข็ม
เฮ็ดปลอมบ่แม่นเฮ็ดแท้ได้นี่
เห็ดปลอมบ่แม่นเห็ดแท้แม่นหยังเผาไก่ จักว่าแนวใด
อ้าวมันบ่แม่นอันเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดธรรมศาสตร์เด้
บ่แม่นเห็ดธรรมชาติ
เฮ็ดเขาปลูกก็เอิ้นว่าเฮ็ดปลอม
เห็ดปลอม
เฮ็ดปลูก
ใส่ปลาแดกเด้อบัดนี้
ปลาแดกขวด
ปรุงซะก่อนนะก่อนขึ้นข้างแม่ใหญ่ปอเห็นปรุงเลยปลาแดกตำผ้าเหลืองคือเก่านะจ๊ะ
กินปลาแดกขวด
อ่าชูรส
เบิดแล้วแหละนี่ บ่เบิดเถอะ
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่หลายละย่าน
มันบ่ลงมันตันหู อ่า
อ่า
น้ำตาล
จานลงมัน อ้อ
ค่ะ
หาเพียงแกงมาใหม่ ตั้งขึ้นโลดบาด นี่ กินแบบง่ายๆ
กินแบบง่ายๆ
นี่น้ำมันออกก่อนเนาะ
เวลาน้ำก็ออกแล้วพี่น้องมันยามมันพด นี่
นานมาแล้วพ่อใหญ่กวาง
นี่พี่น้องหมอเริ่มพดแล้วมีป๊อกคนว่าสิเอายันผักขะแยงลงเลยเอาลงแล้ว พดออกมาเลยน้ำจะนางร้ายเลยได้
นี่
พี่น้อง
เติมกันเทละเล็กเทละน้อยหลายเอง
เทิงผักเทิงหน่อไม้
กินแซ่บๆโลด
ปรุงได้เนาะมัน นี่หน้าตา ตักได้พี่น้อง มีป๊อกเพิ่นสิกินก่อนเนาะ ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นกลัวบ่มาจักเทื่อมีป๊อกท่านละกินข้าวแต่เช้าก็มัน สะแหลนะทั้งละอยาก กินข้าววังสวยๆนี่
พ่อจ้ะ
พี่น้องพ่อใหญ่ก็มาพอดีกินข้าวเที่ยงเด้อแกงหน่อไม้
กินข้าวเหนียวบ่หรือกินข้าวเจ้า
จีนัง มีจีนังพร้อมเด้อ
ผมก็กินข้าวเหนียวข่อย ตักกินข้าวเจ้าเด้อข่อย
เอาเมียมึงโบะบ่กินบ่แม่
ตั้งน้ำมันนอนเฉยอยู่
มันน่าเซยแสดงว่ามันบ่อยาก
มันบ่อยากบ่อยาก
เฮาก็บ่ทันได้อยาก นี่มีข้าวหุงพร้อม
นี่ ข้าวฮ้อนๆนี่
พี่น้อง ลุยพี่น้องมาเด้อมาเด้อข้าวเที่ยงนำกัน สแลยังทันละอยากซำเด้อสแล
มันได้คุณพวกมันหอมันจังแซ่บ
กินอันซั่วไก่กับสนี่นายบักหลายๆหนึ่งซั่วไก่อยู่เรือนเมีย
เอาเลยกินให้แรงเลย
มีอันแกงหน่อไม้จีหนังเข้ากันอำลำพี่น้อง บ่มีแต่ตำบักหุ่ง
โอ้ยอาไปก่อน
อ่ะ ลุยแม่ใหญ่ปอก อืมดูเขา
ไปหาขวดสัตว์สะดอนหอ
หาสัตว์จะเดินเนาะไปต่อซะอีก
ลงไปผู้
อากาศร้อนๆเนาะ
อันไปหาหน้าแสงเขา
เดี๋ยวไปกินข้าวหน้าแซง พี่น้องซุ่มแม่ใหญ่ป๊อกกับพ่อใหญ่กวางเพิ่นกินข้าวอยู่นอกเนาะส่วนสะแหลทะละยาก กินข้าวประมาณนั้นแปดเก้าโมงอะพี่น้องกับสนีไนท์เนาะผูกแขนอันยายลงมา สิบโมงแม่ใหญ่ป๊อกมาให้ปอกหน่อไม้แกงเนาะทะละยากพี่น้องเอ้ยซั่นยามมื้อเช้าสะแหลก็เคยกินข้าวสวยๆเนาะ ตอนเที่ยงคือกันตอนเที่ยงน่ะ บ่ค่อยกินดอกบางเทื่อก็ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้สแลก็สิได้จบคลิปแล้วไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี